Boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
โอเคนะครับ หลังจากที่ผมติดพันอะไรนานแสนนานนะครับ ทั้งที่คิดว่ามันคงเป็น mirror แล้วแหละ แต่ก็ไม่ mirror สักทีนะครับ จนกระทั่งผมวิ่งไปหาวิ่งย้อนกลับไปที่ห้องไอ้ที่จำได้ไหมที่เอาเชือกไปให้เด็กคนหนึ่งอ่ะ เด็กมันเหมือนบ่นเบื่อโลกแบบเออหนังสือพวกนี้แม่งไร้สาระเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เออขอโทษทีที่เสียงเบาไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เออจู่ๆเด็กพอเพิ่งรู้ตัวนะครับ ว่าพอเข้าไปอีกทีแล้วเด็กแม่งผูกคอตัวเองตายนะครับแล้วพอผมเดินออกมาแจกันแม่งขยับได้อีกนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มีรอยเลือดตามผมนะครับ ซึ่งผมคิดว่าแม่งต้องแล้วมันมีเก้าอี้เลื่อนออกมาด้วยไอ้เก้าอี้ไอ้คิวหมาจำได้ปะนั่นแหละแม่งก็เลื่อนออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ผมรู้แล้วนะครับว่าจะทำยังไงกับห้อง mirror เนี่ยนะครับ ซึ่งรู้สึกต้องอย่างนี้แหละ นี่จบ มันจะไปยากอะไร เดี๋ยว เอ้ย เค้ก เค้กผิดด้าน เอาไปวางผิดด้าน ขอโทษ กรรม นี่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ผมติด ผมลองเล่นเองมา ผมลองเล่นเองแล้วครับ แล้วก็อัดแล้วก็ลบทิ้งไปแล้วนะครับ มันยากมากครับ ตรงนี้ผมคือผมโง่ดักดานครับ ผมไม่เข้าใจ แล้วก็ทำจนสำเร็จนะครับ ตอนแรกผมเห็นภาพไอ้ The Lady ในห้องนั้นก็นึกว่าในห้องหัวกะโหลกอ่ะ ผมก็นึกว่าเออให้เป็นภาพ Lady คนเดียว แต่ก็ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ผมก็เลยไม่ไหวครับ เลยต้องไปดู แล้วก็มากดเมาต้องนานครับ กับห้องกระจก จนได้วิธีนี้มา เอ้า เอ้า ลืมกบ ลืมได้ไง เออ จนผมผ่านแล้วครับ เย็ด จบเสียทีอะไรเนี่ย Witch Diary อีกแล้ว My father and my mother didn't love me so I ate them. I have been in this house ever since. ฉันอยู่ในบ้านอย่างนี้มาตลอด มึง มึงฆ่าพ่อแม่ตัวเองเหรอวะ อะไรเนี่ย คำใบ้ Thought the next door and let nothing distract you. Distract แปลว่าอะไรครับ เดี๋ยว ผมขอเซฟก่อนแล้วกัน ไม่ไหวละ ไม่ควร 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 จะพลาดการเซฟนะครับ บางครั้งมันก็เดินเฉียงๆไม่ได้ แปลกเว้ย โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยว dis distract ใช่ไหม เปิดแปลก่อน dis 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 distract track track เอ้ย พิมพ์ผิด track แปลว่าทำให้เสียสมาธิ ทำให้ไขว้เขว ห้องต่อไปนี้จะทำให้คุณไม่เสียสมาธิ อะไรไงวะไม่เสียสมาธิ เฮ้ย มีด เอาอะไรวะ เฮ้ย เอาเกียร์ห้องอะไรเนี่ย มีเลือดเต็มหมดเลย เต็มไปหมดเบย อะไรครับ แล้วแม่งลอยมือคน เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะหินหล่นมาทับ อะอะไรวะ งง ดีนะที่เซฟไว้ก่อน กูว่าแม่งต้องไม่มี ต้องมีอะไรที่มันไม่ดีครับ ห้องนี้ เอ๊ะ แล้วคำใบ้บอกว่าห้องนี้จะทำให้คุณไม่เสียสมาธิ หมายความว่าไง เฮ้ย แม่งลืมมีด เอ้า มีดหาย ไม่ได้แทงกูเหรอ เอ้า fuck กูว่าละ เอ๊ะ เดี๋ยว งง มีดมันไม่แทงเรานี่หว่า ทำไมเรามาอีกห้อง ไม่เสียสมาธิเหรอครับ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเดินไปทางซ้าย หรือว่าต้องเดินตรงๆวะ ไหนลอง อยู่นิ่งก่อน ปึ๊บ ตรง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  ตรง ไม่เสียสมาธิ ไม่ค่อยเขวกับสิ่งซ้ายและขวาครับ ไม่สนแมว สนนี้ไหม ไม่ ไม่เสียสมาธิ เราจะไม่เสียสมาธิ Yes อะไรเนี่ย he's hungry มันหิว อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ห้องเดิม อ้าว หายไปละ Yes บอกแล้วห้องแม่งเวทมนต์ อะไรวะ hungry อะไร จุดจุดจุด จุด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  something is on the other side what เฮ้ย มองประตู อ้อ มองไม่เห็นเหรอ ฟังเสียง You hear some big claw มีเสียงเหมือนสั่นเหรอ หรืออะไรวะ เปิดประตู do nothing มองผ่านกระจกไปที You see simile black scale คืออะไรวะ simile เดี๋ยวนะ He is hungry นี่มันเริ่มน่ากลัวแล้วครับ มันไม่ไหวแล้วครับ มันเริ่ม มัน มันเริ่มรู้สึกน่ากลัวแปลกๆแล้วครับ simile black scale scale นี่มันเหมือนแบบเกล็ดปะ มองอีกที Something is big and cooling up ผมว่าไม่น่าเข้าไปแล้วครับ แล้วทำไงอ่ะ มันหิว ทำไงวะ ไม่มีคำใบ้เลย มีคำใบ้แค่หิว อ่าน มันฆ่าโน่นนี่ ในตัวเรามีอะไรครับ จดหมายกับกบ เลี้ยงกบ เฮ้ย ไม่มั้ง เฮ้ย กบ ไม่ กบ เฮียเฮ้ย กบอุตส่าห์ช่วยเราผ่าน เอ่อ กับดักมาต้องสองอย่าง แล้วมึงจะให้กูส่งกบไปตายเหรอ ไม่ มองประตูอีกทีมันคงไม่มีอะไรน่ากลัวมั้ง มืด เอ้ย เอ้ยอ่ะ อุ้ย มองมากๆแล้วแม่ง There's giant snake <gasps> แม่งงูตัวเบลเลอร์แล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย เปิดประตู เปิดประตูผมว่าผมตายแน่นะครับ ให้กบเหรอ เฮ้ย เออ อุ้ย กบ ไม่ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำนาย แต่เราไม่มีทางอื่นแล้ว กบ กบ ไม่เห็นอะไรแล้ว กบ ลิลี่ ไม่ กบ ฟังเสียงก่อน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย กบ เฮ้ย กบ ไอ้เหี้ยกบกู อุ้ย โอ้โห เลือด เลือด เฮ้ย อะไรวะ Last fix sure the ground is wet and smell blood มีการต่อสู้ ร่องรอยต่อสู้เกิดขึ้น เฮ้ย เอ้า กบ กบยังไม่ตาย โอ้ มันคืออะไรวะ อะไรวะ กบยังไม่ตายแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จุดจุดจุด เอ้า หาย เอ้า กลับเข้าไปใหม่ นั่นคืออะไรครับ งง เฮียทำให้กูหลอนมั้ยเนี่ย เฮ้ย แล้วแมว แมว โอ้ ไม่ เฮ้ย อะไรแบบๆ ไม่ได้คิดนะ ผมว่าผมเห็นนะ หัวมันไม่หมุนแล้วครับ <laughs> ก็แค่รูปปั้นแมวล้อเล่น <laughs> อย่า อย่าเมินกูสิ <laughs> ไอ้ เออ มันไม่ใช่ มันผมว่ามันหมุนจริงๆแล้วแหละ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปเซฟใหม่กัน กูไม่อยากเจอฉากเสียวๆอีกแล้ว มันสยองนะครับ แง่ เดี๋ยว เราเล่นเกมไปกี่นาทีแล้ววะ อุ้ย แปดนาทีกว่าๆแล้ว งั้นเอาไว้ เดี๋ยวขอไปดูอีกห้องนึงนะครับ ว่ามันมีอะไรนะ บันไดละ โอ้ กูไม่รักบันไดยาวๆอย่างนี้เลย อะไรเนี่ย Go where only one eye is open อุ๊ย อุ๊ย โอ้ โอ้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  มันจะแดกกูปะเนี่ย last อุ๊ย ไม่ ไม่ ไม่เข้าไป ไม่ ผมว่ามันต้องแดกผมแน่เลยครับ ถ้าผมเข้าไป อะไรคำใบ้มันคืออะไรวะ ไปในที่ที่มีตาเดียวเปิด สองตาปิด ตาปิด ปิด เปิดสอง ปิดไปหนึ่งตา ก็ไม่เห็นเปิด อะไรวะ ปิด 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 อ๋อ เรื่องเล่นเงาเหรอวะ อย่างงี้ ก็ไม่เห็นเปิด อุ้ย เอ้า กดทีแม่งเปิดเลย เปิดจริงด้วย เยส ป่ะ อุ้ย แม่งตาแม่งมอง อี อุ้ย เสียงอะไรวะ ตึก ตึก ไอ้สัตว์ อุ้ย หนาม เฮ้ย อะไรอะมันมันมีหนาม มันห้องอะไรวะ แล้วกบ กบกูไปไหน เมื่อกี้วิญญาณกบเหรอ แม่งมาทวงแค้นกูเนี่ย เฮ้ย ไม่ทางมันยาวๆ อันนี้มันอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรหลังๆ อะไรแบบๆ ไม่อยากเดินกลับไป แต่ก็ต้องดูครับ ทุกคนดู ดีไหม ไม่ดี ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง แข็งกลับมา อะไรเงี้ย Make sound in volume เอาละครับ ผมว่าได้เวลาที่ใครวะ คุณ ในเวลาที่จากกันแล้วนะครับ Therefore pretty cute pretty quiet มันอะไรวะ อ๋อ นี่เป็นห้องที่สวยงามมาก เซฟ ชั้นสี่แล้วครับ ถึงชั้นสี่ของบ้านแล้ว โอเคครับ ไว้ต่อกัน part หน้าครับ ไม่ไหวแล้วครับ เกมนี้มันจะทำให้ผมนอนไม่หลับ นี่มันคืออะไรวะ อะไร มันคือตะขอเกี่ยวหรืออะไรวะ ไม่รู้ช่างแม่ง ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย